สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดมารีวิวนะครับนะ มีดคัตติ้งเล่มนี้นะครับ สเปคแข่งขันเลยนะครับเล่มนี้นะครับ นะครับ เล่มนี้ก็เป็นงานตีร้อนนะครับเหล็กก็ SUJ2 นะครับคือลูกจากเผากลมนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับสันกกก็ น้ำมัน7มิลนะครับไล่เลี้ยวปลายนะครับ ใบ10นะครับกว้างก็มาตรฐานแข่งขันเลยครับ2นิ้วนะครับ ด้ามก็ประมาณ5นิ้วนิดๆนะครับ5นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ประกบด้วย ไม้ประดู่นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็มีฝังหมุดนะครับอลูมิเนียมอยู่4จุดนะครับตรงกลางก็สอดไส้ ด้วยหมุดทองแดงนะครับแล้วก็มีหมุดร้อยหูเชือกนะครับ เล่มนี้ก็เป็นงานสั่งนะครับ ของพี่นพดลนะครับเรียบร้อยนะครับ ว่าจะเอาไปใช้ในป่านะครับเพราะว่าพี่แกเป็น เจ้าที่นะครับป่าไม้นะครับสั่งมานะครับขอบคุณมากเลยนะครับ มาชมความคมนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เทปฟันไม้ดูนะครับนิดๆนะครับ นี่กันไปเลยนะครับ โอ้โหครับ ติดดีมากนะครับติดไม้ดีมากนะครับน้ำหนักดีนะครับนี่ ดูรอยกินไม้ครับนี่ รอยกินไม้อย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับผมก็ยังหวานเหมือนเดิมครับอยู่เหมือนเดิมนะครับ SUJ ก็เป็นเหล็กที่ช่างใช้แข่งขันนะครับ นี่ ผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับของพี่นพดลนะครับหรือว่าพี่ ดลของเรานะครับ แกสั่งมา2เล่มแล้วครับเล่มนี้เป็นเล่มที่2นะครับ ครับสวยงามมากเล่มนี้นะครับ ก็มีแถมนะครับฝาก PPC ให้ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเอาไปใช้นะครับ ชอบกดไลค์มีใจกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเบิร์ดนะครับได้ทำคลิปมีดสวยๆนะครับ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ยังไม่ถึง 2,000 สักทีนะครับรอให้ถึง 2,000 นะครับช่างจะแจกมีดนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับนะครับ สวยๆเลยครับ full tang นะครับด้าม full tang สวยๆเลย สวยงามนะครับ